พิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศตั้งสมณศักดิ์ให้เจ้าอาวาสวัดป่าแดด เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ได้มีพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตรพระราชทานในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ให้กับพระครูปลัดนันทวัฒน์ พยุงศักดิ์ธีรโม เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดป่าแดด เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ 29 ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระครูเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ทจชภวิทย์ เป็นพระครูสัญญาบัตร ในราชทินนามที่ พระครูภาวนาวชิรธรรมวิทย์ โดยกำหนดการเวลา 18 น. ท่านพระครูภาวนาวชิรธรรมวิทย์พร้อมด้วยคณะเดินทางมาถึงยังศูนย์เรียนรู้วรรณาลัยตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สถานที่จัดตั้งขบวนอัญเชิญตราตั้งสัญญาบัตรพัดยศ และผ้าไตรพระราชทานเข้าสู่วัดป่าแดด เมื่อขบวนเคลื่อนเข้าสู่ยังวัดป่าแดด ท่านพระครูภาวนาวชิรธรรมวิทย์ เป็นประธานเข้าจุดเทียนธูปเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด จากนั้น เข้าสู่วิหารเพื่อจุดธูปเทียนบูชาต่อหน้าพระประธานในวิหาร จากนั้นอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศเข้าสู่มณฑลพิธีพระสงฆ์จำนวน 21 รูปทำพิธีเจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นพระครูภาวนาวชิรธรรมวิทย์เข้าถวายสักการะต่อพระมหาเถร คณะพระสงฆ์คาธิการผู้ปกครอง จากนั้นนายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้อ่านประกาศสัญญาบัตร พร้อมเข้าถวายสักการะต่อพระครูภาวนาวริธรรมวิทย์ เวลา 19 นาฬิกา 20 นาที มหาดเล็กได้อัญเชิญพุ่มดอกไม้จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ประทานแด่ท่านพระครูภาวนาวชิรธรรมวิทย์กล่าวอนุโมทนาขอบคุณ จากนั้นเรียนเชิญแขกเข้าร่วมประเคนสังฆทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน